โหงวเฮ้งรูจมูกบ่งบอกนิสัย เรามาดูโหงวเฮ้งรูจมูกของคุณกันนะครับ ว่าโหงวเฮ้งแบบนี้มีนิสัยยังไงครับ แบบที่ 1 รูจมูกรูปไข่ คุณเป็นคนเก็บความลับเก่ง รักใครรักจริง แคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองนะครับ แบบที่ 2 รูจมูกทรงกลม คุณเป็นคนทำงานละเอียดละออรอบคอบ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี มักชอบอะไรที่ safe zone มากกว่าความเสี่ยงผจญภัยนะครับ แบบที่ 3 รูจมูกรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณเป็นคนมีความเป็นตัวของตัวเองสูง ชอบทำงานคนเดียวมากกว่าทำงานเป็นกลุ่ม หาเงินเก่งแต่เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับ แบบที่ 4 รูจมูกรูปเลข 8 จีน คุณเป็นคนหาเงินเก่ง แล้วก็เก็บเงินเก่งด้วย พูดเก่งไหวพริบดี แต่ชอบยุ่งเรื่องคนอื่นนะครับ แบบที่ 5 รูจมูกแบบสามเหลี่ยมตั้งขึ้น เก็บความลับไม่เก่ง เก็บเงินไม่เก่ง และแถมขี้เมาด้วยนะครับ แบบที่ 6 รูจมูกแบบสามเหลี่ยมคว่ำลง คุณเป็นคนที่รักการเดินทาง ชอบเรื่องตื่นเต้น แล้วก็มีโชคลาภอยู่บ่อยๆนะครับ คุณมีรูจมูกรูปทรงแบบไหนกันนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยนะครับ